สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ผมพบกับพี่ต้น InBiology นะครับ ผมกับเทปพิเศษเทปนี้นะครับ กับ A-level ชีววิทยาครับ ในหัวข้อของพันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับ ก็สำหรับเทปนี้ก็เป็นฟรีเทปที่ให้สำหรับน้องๆที่สนใจนะครับ ที่จะเตรียมตัวสอบ A-level นะครับ ในปีที่กำลังจะถึงนี้เนาะสำหรับเด็ก 68 นะครับ หรือว่าใครก็ตามที่สนใจชีววิทยานะครับ ได้เข้ามาชมคลิปนี้กันเนาะนะครับ ซึ่ง ในส่วนของรายละเอียดข้อสอบก็มีอยู่ในหน้าเพจ IG นะครับ InBiology อยู่แล้วนะครับ สามารถเข้าไปติดต่อติดตามดูได้นะครับ ว่าหัวข้อไหนออกเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งในวันนี้ที่พี่จะมาเฉลยให้พวกเราดูนะครับ ก็เป็นในหัวข้อของพันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับ DNA RNA นะครับ การจำลอง DNA นะครับ การสร้างโปรตีน transcription translation นะครับ เป็นหัวข้อที่ น่าสนใจเลยเก็บมาฝากกันนะครับ พร้อมยัง พร้อมกันยัง พร้อมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับเด็กๆที่ กำลังดูคลิปนี้อยู่เนาะนะครับ ตัวข้อสอบนะครับจะ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดนะครับไว้ที่ด้านล่างเนาะนะครับเนาะจะเป็นข้อสอบ A-level ปี 66 นะครับ ผมเรามาดูข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ ในข้อนี้ครับเป็นข้อสอบพันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับในปี 2566 อย่างที่บอกไปนะครับ ข้อนี้เขาพูดกันว่าข้อมูลชนิดของ DNA ครับเกลียวคู่ขนาด 250 คู่เบสครับจำนวน 5 โมเลกุลครับ โดยมีโมเลกุลดังนี้ครับ M N O P Q นะครับซึ่งในแต่ละโมเลกุลนะครับมีเบสเท่ากัน 250 โดยการจำนวนของเบสแต่ละชนิดมีไม่เท่ากัน ซึ่งในแต่ละหัวข้อนะครับเบส M มีเบส A และเบส G มาให้ เบส N ขออภัยครับ DNA N นะครับให้เบส C มานะครับก็คือแต่ละข้อเนี่ยให้จำนวนเบสมาไม่เท่ากันนะครับทีนี้เขาก็ให้ถามว่าข้อใดเปรียบเทียบระหว่าง DNA แต่ละโมเลกุลได้ถูกต้อง นะครับสำหรับในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับพันธุศาสตร์โมเลกุลนะครับก็จะมีข้อสอบประมาณนี้แนวๆนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการคิดดีกว่านะครับซึ่ง <coughs> เรามาทบทวนความรู้กันสักเล็กน้อยดีกว่าครับกับในเรื่องของDNA นะครับทุกคนเคยรู้จัก DNA ใช่ไหม ว่า DNA คืออะไรใช่ไหมครับเนาะ DNA คืออะไรครับ DNA คือ สารพันธุกรรมใช่ไหมครับเนาะสารพันธุกรรมคำว่าสารพันธุกรรมคือเก็บลักษณะทางพันธุกรรมสำหรับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นถูกต้องไหมครับซึ่งลักษณะของ DNA พี่เชื่อว่าทุกคนที่มาดูคลิปนี้รู้จักรูปร่างกันดีอยู่แล้วหรือว่าใครที่อาจจะเคยได้ยินมาเนาะนะครับโดยลักษณะของ DNA ครับจะเป็นลักษณะเหมือนบันไดเวียนครับเกลียวคู่ นะครับ ที่มีขั้นบันไดอยู่แบบนี้เนาะเหมือนแมลงสาบไหมคงไม่หรอกมั้งนะครับเป็นเกลียวคู่แบบนี้ครับซึ่ง <coughs> ในลักษณะแบบนี้ครับเราจะจัดเรียกว่าเป็นสารชีวโมเลกุลกลุ่มของ nucleic acid ครับหรือว่ากรดนิวคลีอิกนั่นเอง นะครับโดยส่วนของกรดนิวคลีอิกครับ เป็นกลุ่มของโพลิเมอร์ใช่ไหมครับเป็นกลุ่มของโพลิเมอร์หรือว่าสารเชิงโมเลกุลที่มีหลายโมเลกุลต่อต่อกันนะครับนั่นหมายความว่าโพลิเมอร์นี้มาจากโมเลกุลเดี่ยวๆครับที่เรียกว่าโมโนเมอร์ นะครับโดยโมเลกุลเดี่ยวของ nucleic acid ครับเราเรียกว่านิวคลีโอไทด์ครับ นิวคลีโอไทด์ นั่นแหละนั่นแหละนั่นหมายความว่านิวคลีโอไทด์1ตัว นะครับต่อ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 กันจะได้ nucleic acid และ nucleic acid ก็จะฟอร์มตัวเป็น DNA feel นี้ประมาณนี้ นะครับผม nucleic ก่อน nucleic acid นะครับลายมือพี่อาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับแต่หน้าตาพี่ดีมากไม่เกี่ยวกันเนาะ นะครับกับนิวคลีโอไทด์นะครับ จะบอกว่าในข้อสอบของ A-level อ่ะพวกที่เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษส่วนมากมักจะเขียนทับศัพท์เป็นภาษาไทยแล้วก็ดูไว้นะครับจะได้ชินๆเนาะนะครับวิดีโอเขียนนิวคลีกหน่อยแป๊บนึง อ่ะ นะครับทีนี้ในส่วนของข้อนี้ครับเขาพูดถึง N base หรือ nitrogenous base ถูกต้องไหมทีนี้ nitrogenous base คืออะไรครับ เราก็ต้องย้อนกลับมาที่คำว่านิวคลีโอไทด์ที่เป็นโมเลกุลเดี่ยว นะครับโดยสิ่งที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์ครับประกอบไปด้วยองค์ประกอบทางชีวเคมีครับอยู่3ตัวด้วยกันครับตัวแรกครับเป็นลักษณะเป็นวงแหวนเป็นวงแหวนว่ะเป็นรูปห้าเหลี่ยมแบบนี้ครับซึ่งรูปห้าเหลี่ยมตัวนี้ครับเป็นน้ำตาลเด็กๆเป็นน้ำตาลเด็กๆซึ่งเป็นน้ำตาลที่ถูกเรียกว่าน้ำตาลเพนโตส เพนโตสเพราะว่ามีคาร์บอนอยู่5ตัวเนาะมีคาร์บอนอยู่5ตัวตามมุมครับ นะครับโดยข้อนี้เราพูดถึง DNA เด็กๆข้อนี้เราพูดถึง DNA ครับ <coughs> พอพูดถึง DNA ปุ๊บนะครับด้านล่างที่เป็นขาของห้าเหลี่ยมนี้ครับจะมีลักษณะอยู่2แบบคือ OH กับ H แบบนี้ และเวลาเราอ่านชื่อนะครับเราก็จะเรียกชื่อเขาว่าน้ำตาลดีออกซี ไรโบสครับอันนี้เป็นชื่อที่เรียกโดยทั่วไป นะครับน้ำตาลดีออกซีไรโบสครับซึ่งเป็นน้ำตาลที่เป็นส่วนประกอบของ DNA นะครับ <coughs> ทีนี้องค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์ไม่ได้มีแค่นี้ครับมือซ้ายของเขาครับมือซ้ายของเขาครับถือประจุลบไว้1ตัวครับเราเรียกว่าเป็นหมู่ฟอสเฟตครับหรือว่า phosphate group ครับ phosphate group ครับ มีหมู่ฟอสเฟตว่ะบางคนชอบเขียนเป็น PO4 3ลบใช่ไหม3ลบซึ่งลบตรงนี้ก็คือแสดงประจุของเขาด้วยก็คือประจุลบ นะครับ เมื่อมีลบก็ต้องทำไมครับมีบวกใช่ไหมเพราะความเหงาเป็นขั้วบวกขั้วลบหนุ่มสาวได้มาพบ กันในคืนแล้วเกี่ยวไหมไม่เกี่ยวเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งครับจะเป็นส่วนที่เป็น มีความเป็นเบสมานิดนึงครับนั่นก็คือสิ่งที่โจทย์ถามเราเรียกว่า nitrogenous เบสครับ nitrogenous base หรือว่า N base เรียกสั้นๆนะครับ โดยเจ้า nitrogenous base นะครับจะมีลักษณะรูปร่างอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับ โดยเราจำแนกออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ๆครับจำแนกออกเป็น 2 ชนิดใหญ่ๆ ชนิดที่ 1 ครับ เนาะหน้าตาเขาเป็นแบบอันนี้เป็นวงแหวนแหละเป็นหกเหลี่ยมแหละ1วงครับ เยนี่เรียกว่าเบสไพริมิดีนครับ พี่ปรับขนาดตัวอักษรก่อน นะครับอ๋อเรียกแล้วนะครับเบสไพริมิดีนนะครับเบสไพริมิดีนครับเนาะซึ่งไพริมิดีนนะครับจะมีความแตกต่างกันตามลักษณะรูปร่างนะครับ3รูปแบบด้วยกันแต่ใน DNA มีแค่ 2 แบบ ฟังใหม่นะไพริมิดีนครับมีความแตกต่างกัน 3 รูปแบบครับแต่ใน DNA มี 2 เพราะอีก 1 ตัวจะไปอยู่ใน RNA นะครับเพราะฉะนั้นไพริมิดีนใน DNA มี 2 ตัวครับตัวแรกคือ เบสที่เรียกว่า ไซโทซีนครับเผื่อเขียนภาษาอังกฤษนะครับหรือเรียกว่าเบส C ก็ได้อีกตัวหนึ่งครับเราเรียกว่าเบสไทมีนครับหรือเรียกว่าเบส T ก็ได้ กับอีกรูปแบบหนึ่งครับ ลักษณะเป็นวงแหวนหกเหลี่ยม2วงต่อกันครับเราเรียกว่าเบสพิวรีนครับ พิวรีนครับโดยลักษณะของพิวรีนครับมีอยู่2ตัวด้วยกันครับโดยตัวแรกครับชื่อว่า กวานีน กวานีนนะครับหรือเบส G นั่นเองและอีกตัวหนึ่งครับคือเบสอะดีนีนครับเบสอะดีนีนหรือเบส A นั่นเอง นะครับ อันเนี้ยก็คือลักษณะหมายความว่าบริเวณของ nitrogenous base จะเป็นเบสตัวใดตัวหนึ่งใน4ตัวนี้ก็ได้ โอเคไหมครับ เนาะอันนี้คือองค์ประกอบของนิวคลีโอไทด์1อันและอย่างที่บอกครับว่า DNA นะครับมาจากนิวคลีโอไทด์ตัวนี้ต่อกันหลายๆตัวนะครับเพราะฉะนั้นลักษณะการต่อกันหลายๆตัวนะครับขออนุญาตวาดตรงนี้นะ เดี๋ยวซูมภาพใหญ่ให้นะเด็กๆคือเราจะเรียนแบบว่าทำข้อสอบเหมือนติวข้อสอบเนื้อหาเดิมๆไปด้วยเนาะเราจะได้ใช้กับข้ออื่นได้นะครับเด็กๆเนาะ อ่ะมี OH มี H ใช่ไหมครับแล้วก็มี POC OO เลข4เนาะ4 3ลบนะครับแล้วก็ด้านนี้คือใครด้านนี้คือ N base N base เพราะฉะนั้นครับในการต่อหลายๆตัวครับในการต่อหลายๆตัวครับ เขาจะต้องมีการสร้างพันธะร่วมกันโดยพันธะที่เกิดขึ้นของนิวคลีโอไทด์ครับ <coughs> เกิดจากการจับกันของหมู่ฟอสเฟตกับตำแหน่งของพันธะหมู่ไฮดรอกซิลบริเวณนี้ครับเนาะโดยพันธะที่ต่อกันของนิวคลีโอไทด์2ตัวเป็นพันธะหลักตรงนี้ครับ ถูกเรียกว่า พันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ครับ ฟอสโฟไดเอสเตอร์โอโอ Diester bond ครับ phospho คือฟอสเฟตเนาะนะครับแล้วต่อกันบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสาย DNA ที่ยาวๆครับก็จะเกิดจากการต่ออย่างเงี้ยยาวไปเรื่อยๆเนาะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าโพลีนิวคลีโอไทด์แต่ว่าตอนนี้โพลีนิวคลีโอไทด์ครับ มีแค่ สายเดียวโพลีนิวคลีโอไทด์มีสายเดียวนะครับแต่ DNA ของเราต้องการโพลีนิวคลีโอไทด์กี่สาย 2 สายด้วยกันเพราะฉะนั้นในการที่จะทำให้มี 2 สายได้นั้นเราจำเป็นจะต้องมีเจ้าเนี่ยอีก 1 สายถูกต้องไหม <coughs> มีเจ้าเนี่ยอีก 1 สายด้วยกันนะครับซึ่ง การต่อของ DNA ครับขอไปแบบรวดเร็วนะครับเวลาเข้ามาจับคู่กันครับเขาบอกว่าโอ๊ยจะมาเข้าด้านเดียวกันได้ยังไง ไม่ได้ต้องเข้าแบบพิสดารเข้าตรงข้าม นะครับเพราะฉะนั้นคู่ของนิวคลีโอไทด์อีกหนึ่งตัวที่เข้ามาจับกันครับจะต้อง มีการเข้ามาจับกันเป็นในด้านตรงกันข้ามครับซึ่งเราเรียกว่า anti parallel <coughs> ขออภัยครับ anti parallel เข้าตรงข้ามกันถ้าฝั่งหนึ่งเอาด้านแหลมชี้อีกฝั่งหนึ่งต้องเอาด้านแหลมลงอันนี้เป็นในเชิงของเคมีและ นะครับแต่การต่อกันตรงนี้ครับไม่ได้ทำให้ DNA ของเราสร้างปฏิสัมพันธ์กันได้ดีเลย นะครับคือซ้ายกับตรงกลางอะขั้นบันไดยังไม่มีเลยใช่ไหมตรงนี้เหมือนราวบันไดเหมือนที่เราวาดเรายังไม่มีขั้นบันไดครับทีนี้ขั้นบันไดเกิดจากการเอาสิ่งที่เรียกว่า nitrogenous base ต่อกันเอา nitrogenous base มาเชื่อมสัมพันธ์กันครับโดยการเชื่อมสัมพันธ์กันนี้นะครับจะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเบสที่ทำไมครับ หน้าตาไม่เหมือนกัน จับคู่กันนะครับ ดูข้างบนนิดนึงครับเราบอกว่ามีไพริมิดีนกับพิวรีนใช่ไหม เนาะจำไว้นะ เราเป็นไพริมิดีนอะเราไม่คบกันเองเราจะไปคบกับเพื่อนบ้านที่หน้าตาตรงข้ามกัน นะครับโดยเบส ที่เป็นไซโตซีนครับ ชอบที่จะสร้างความสัมพันธ์อันดีกับ เบสกวานีนอันนี้คือพันธะเคมีนะครับ สร้างสัมพันธ์อันดีกับเบสกวานีนครับซึ่งการสร้างสัมพันธ์อันดีนี้คือการสร้างพันธะที่เรียกว่าพันธะไฮโดรเจนพันธะอ่อนๆ hydrogen bond นะครับส่วนไทมีนกับอะดีนีนครับสร้างพันธะ hydrogen bond เหมือนกันแต่เป็นสร้างแค่2พันธะนั่นหมายความว่าความแข็งแรงของ C กับ G จะแน่นแฟ้นกว่า A กับ T มาก ใช่ไหม C กับ T จะแน่นแฟ้นกว่า A กับ T มากครับและการเข้าคู่นี้นะครับเป็นการเข้าคู่ที่ พรหมลิขิตจ้างมา รักแล้วไม่แคล้วกันใช่ไหมฮะ <coughs> นะครับแยกกันไม่ได้ครับ A จะไปหา C T จะมาหา G ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียกการเข้าคู่เบสนี้ครับว่าเป็น เบสคู่สมมาแล้วนะเบสคู่สมครับหรือ complementary Base pair นะครับ complementary base pair นะครับ A คู่ T C คู่ G ครับ A T C G ทุกคนชอบมากอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ เนาะจำคู่นี้ไว้นะจำคู่นี้ไว้นะจำนวนพันธะนะครับอะไรแข็งแรงกว่า เพราะฉะนั้นครับ ในลักษณะของ DNA ตรงนี้ครับ ทุกคนช่วยหน่อย ถ้าฝั่งนี้ เป็นเบส C คู่ของเขาคืออะไรครับเด็กๆ ถูกต้องครับ คู่ของเขาคือ G ไม่รู้เด็กตอบหรือเปล่านะ แต่พี่ R ไว้ก่อนนะฮะ เนาะสร้างกี่พันธะนะ 3 พันธะ ใช่ไหม แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นเบส T เป็นเบส T อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องเป็นเบสอะไรลูก A ใช่ไหมครับ เห็นไหม A คู่ T C คู่ G ครับ แล้วหลังจากนั้นครับDNA อีกสายหนึ่งก็จะเกิดการพันเป็นรูปเป็นร่าง คล้ายบันไดเวียนเหมือนที่เรากล่าวกันไว้ข้างต้น นะครับต่อกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ A คู่ T C คู่ G ครับ นั่นหมายความว่า ปริมาณนะครับ ปริมาณเบสครับ ถ้า A มีเท่าไหร่ครับ T จะมีเท่านั้นถูกต้องไหมเพราะเขาคู่กัน และ G มีเท่าไหร่ครับ C ก็จะมีเท่านั้นเช่นเดียวกัน โครงสร้างสำคัญนะ ปริมาณก็สำคัญนะครับ ซึ่งคนที่ศึกษาตรงนี้แถมนิดนึงครับ เป็นตาลุงครับ เป็นตาลุงคนหนึ่งที่ชื่อว่า คุณลุงชากาฟครับ คุณลุงชากาฟครับ แป๊บหนึ่ง insert หน้าก่อน อุ้ยไม่ใช่ปะเนี่ยนะครับหน้า to reset ปึ้ง นี่ เป็นช่วงที่เขากำลังวุ่นวายกับการศึกษา DNA ใครเป็นลักษณะทำพันธุกรรม โอ้ยวุ่นวายตาหมอคำนวณปริมาณ แถมๆนะครับ เนาะ ประมาณนี้ <coughs> นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะการฟอร์มตัวของ DNA แบบพื้นฐาน นะครับ แล้วก็การคำนวณหาปริมาณเบสเบื้องต้น นะครับสำหรับการใช้ทำโจทย์ข้อนี้ นะครับ เป็นความรู้เบื้องต้นเนาะอ่ะ เพราะฉะนั้นครับ เรามาวิเคราะห์โจทย์กันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวพี่จะค้างหน้านี้ไว้นะครับ เผื่อใครจะ 1 2 3 capture นะครับ เอานะ <coughs> ไปแล้วนะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นนะครับสำหรับการใช้ทำโจทย์ข้อนี้อ่ะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูโจทย์กันดีกว่าครับเด็กๆฟาว เนาะจากข้อมูลที่เขาให้มาครับ ข้อนี้มี DNA เกลียวคู่ 250 คู่เบส เธอ 250 คู่เบส แสดงว่า มีไอตัวนี้ต่อสายกันอยู่ทั้งหมด 250 คู่ ใช่ไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ย 250 คู่เท่ากันถูกต้องไหม นะครับ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น และแต่ละตัวมีปริมาณเบสไม่เท่ากัน ปริมาณเบสไม่เท่ากันนะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูทีละตัวสี นะครับ M เนี่ยประกอบด้วยเบสอะดีนีน A 150 เบส กวานีน 100 เบส ครบ 250 เบสพอดี ใช่ไหมครับ เนาะส่วนที่เหลือก็จะเป็นคู่ของเขา เพราะว่า จำนวนของ A เนี่ยเท่ากับจำนวนของใคร เท่ากับจำนวนของ T ใช่ไหมล่ะ ก็คือมี 150 เบสเท่ากัน อ่ะเนี่ยก็คือ 150 คู่แล้วนะครับ ส่วน G 100 เบสก็ต้องมี C เท่าไหร่เหมือนกัน 100 เบสที่เข้าคู่กัน ทุกคนตามทันนะ คนตามทันนะ เข้าคู่กันนะครับ ต่อไป N ครับ มี C อยู่ 75 เบส มี C อยู่ 75 เบส นะครับ แสดงว่า C กับ G เดี๋ยวจะต้องไปเข้าคู่กัน 75 คู่ เพราะฉะนั้น A ครับกับ T ที่จะต้องเท่ากันจะต้องมาจากเท่าไหร่เด็กๆ 250 ที่มีอยู่แล้วนะครับ ลบด้วย 75 คู่ก็คือเท่าไหร่ 175 คู่ เบสก็คือ A กับ T มีอย่างละ 175 ฝั่งทันป้านี่คือตามหาปริมาณเฉยๆเลยนะครับ O ครับ O บอกว่า อึ๊บ มี T อยู่ 125 T 125 A ก็ต้องเท่ากันคือ 125 ถูกต้องไหมปริมาณเบสต้องเท่ากันเนาะ เพราะฉะนั้น G กับ C ครับจะเป็นส่วนที่เหลือคือ 250 ลบด้วย 125 ก็คือ 125 คู่ โอ้โห ตัวเลขเยอะอยู่นะ นี่ครับ วงก่อนเพื่อความสวยงาม ต่อไป P ครับ ประกอบด้วยอะดีนีน 200 เบส โอ้โห 200 เยอะมาก A 200 แสดงว่า T ก็ต้อง 200 เหมือนกัน และที่เหลือจะเป็น G กับ C อยู่ เท่าไหร่ฮะ 250 ลบ 200 เหลือ 50 คู่ แล้วสุดท้ายครับ สุดท้ายเรามาดู Q ดิ Q มีไทมีน 225 อ้าว C 25 อ้าว ครบแล้ว 250 ใช่ไหมเพราะฉะนั้น A ก็เท่ากันเนาะ 225 นะครับ แล้วก็ อะไรนะ G 25 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเขาถามข้อใดเปรียบเทียบระหว่าง DNA แต่ละโมเลกุลได้ถูกต้อง เราได้จำนวนมันเราชิลแล้วเด็กๆมาดูเลยมา พร้อมยัง 1 2 3 มาครับ M ครับ ใช้พลังงานในการแยกเกลียวคู่น้อยกว่า P M ใช้พลังงานในการแยกเกลียวคู่น้อยกว่า P การใช้พลังงานในการแยกเกลียวคู่ของ DNA ครับ คือการ แยกเจ้าคู่ ATCG ตรงนี้ครับ ออกจากกัน เนาะและอย่างที่เราเคยบอกไปครับว่า C กับ G เนี่ยใช้พันธะไฮโดรเจนถึง 3 พันธะ A กับ T ใช้แค่ 2 พันธะ เพราะฉะนั้นใครใช้พลังงานมากกว่าในการสลาย ปิงปอง CG ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูซิว่าของ M เนี่ยมี CG อยู่เท่าไหร่ นี่ไง M มี CG อยู่ 100 M มีอยู่ 100 นะครับ แล้ว P นะครับ ไปดู P ดิ P มีอยู่กี่คู่ 50 คู่ P มี 50 คุณนะ P มี GC อยู่ 50 เอง เพราะฉะนั้นมันจะมาน้อยกว่าได้ไหม M อ่ะ ไม่ได้ ผิด ใช่ไหมครับ เนาะ อันนี้วิเคราะห์ง่ายๆเลยนะ ดูที่จำนวน G กับ C นะครับ เพราะต่อให้ AT เยอะกว่านะครับ อัตราส่วนก็เทียบกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ข้อ 2 N มีจำนวนเบสคู่สมที่จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน 2 พันธะมากกว่า Q N มีไฮโดรเจน 2 มากกว่า Q เฮ้ย เขาพูดถึงใครอ่ะ เขาพูดถึงพวกที่มีไฮโดรเจน 2 พันธะว่ะแก ไฮโดรเจน 2 พันธะคือคู่ใครเมื่อกี้นี้ A กับ T ใช่ป่ะ ซึ่ง N เนี่ยมี AT อยู่เท่าไหร่ 175 เอ้า อุ้ย เขียนผิด เฮ้ย อ่ะ N เนี่ยมี 175 ส่วน Q ล่ะ โอ้โห Q มี 225 เอาอะไรมาน้อยกว่า เอาอะไรมาเยอะกว่า Q ชนะเห็นเห็นใช่ปะ Q ชนะเห็นเห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ผิด ใช่ไหมครับ ข้อ 3 O นะครับ มีจำนวนเบสคู่สมที่จับด้วยพันธะไฮโดรเจน 3 พันธะมากกว่าโมเลกุลอื่น พันธะ 3 คือใครนะ G กับ C ซึ่งดูดี O G กับ C มีเท่าไหร่ 125 125 ตัวอื่นล่ะ M อ่ะ M อ่ะ M 100 N 75 P 50 Q 25 โอ้น้อยจะตาย เพราะฉะนั้นปริมาณเบส G กับ C ครับ O เยอะสุดใช่ไหม M ต่อด้วยใครอะต่อด้วย C เอ้ยต่อด้วย N ว่ะ ต่อด้วย N นะฮะ ขออภัย ต่อด้วย P แล้วต่อด้วย Q เพราะฉะนั้นแชมเปี้ยนของเราคือ O และเป็นคำตอบที่ดันถูกพอดี มีใครคิดได้ข้อนี้ไหมครับ มีใครคิดได้ข้อนี้ก่อนไหม ปรบมือนะครับ แล้วข้ออื่นน่ะ ข้ออื่นผิดตรงไหนเรามาวิเคราะห์กันแบบเร็วๆนะครับ อย่างข้อ 4 ครับ P มีจำนวนพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์มากที่สุด พันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ครับ คือพันธะตรงนี้ครับ ระหว่างนิวคลีโอไทด์แต่ละตัวนะครับระหว่างนิวคลีโอไทด์แต่ละตัวครับ ซึ่งเราบอกไปแล้วว่าในแต่ละ DNA แต่ละโมเลกุล M N O P Q เนี่ยครับ มีเท่ากันคือ 250 เพราะฉะนั้นพันธะฟอสโฟไดเอสเตอร์ก็ต้องทำไมครับ เท่ากัน ใช่ไหมต้องเท่ากัน มันจะมามีใครมากกว่าไม่ได้ และข้อ 5 ครับ Q มีจำนวนไพริมิดีนมากที่สุด ไพริมิดีนคืออะไร ไพริมิดีนคือเบสที่มี OO 1 วง ซึ่ง ทุกคนที่เข้าคู่ แทบจะมีไพริมิดีนทุกอันใช่ไหมครับเพราะไพริมิดีนต้องเข้าคู่กับพิวรีนเสมอ ใช่ไหมครับเหมือนตรงเนี้ยต้องเข้าคู่กันเสมอมันยังไงก็เท่ากันอยู่แล้ว นะครับเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 3 ครับ เห็นไหม การทำข้อสอบ A-level 1 ข้อนะครับเราจำเป็นต้องใช้ความรู้พื้นฐานเยอะเลยนะครับซึ่งอันนี้เป็นความรู้พื้นฐานในช่วงของม.4 ใช่ไหมครับเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าถามระดับความยากในข้อนี้จะอยู่ที่ประมาณถ้าเต็ม 10 ก็อยู่ที่สักประมาณ 4 แล้วกันถ้าไม่ได้ยากมากขนาดนั้นถ้าเรามีความรู้พื้นฐานเรื่องของโครงสร้างโมเลกุล นะครับ เนาะแล้วเราก็จะมีเทปแบบนี้ครับให้พวกเราได้ทำการเรียนฟรีกันเรื่อยๆครับมาติวกันได้นะครับสำหรับการเตรียมความพร้อม A-level นะครับเนาะเกก็ฝากไว้ด้วยนะครับพี่ต้นนะครับ InBiology นะครับติดตามกันได้นะครับใน ช่องทางด้านล่างนะครับ เนาะอาจจะจางๆนิดนึงเนาะ YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ครับ InBiology นะครับสำหรับวันนี้เทปแรกนะครับอาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับน้องๆหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ